ช่อง NW Real Estate เจ็ดสิบแปด นะคะ พาคุณผู้ชมมาชมที่ดินปลูกบ้านสวยๆ อีกหนึ่งแปลงแล้วนะคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวต้องบอกท่านผู้ชมก่อน
ค่ะ
ก็คือคลิปนี้นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วที่เราพาเข้าไปดูหน้าแปลงที่ดินนะครับ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็เราสัญญากันว่าเราจะพาไปดูในแปลงที่ดินเลยนะครับ
ใช
ต่รงนี้น้องแหม่มก็ยืนอยู่ตรงทางสาธารณประโยชน์ตรงครับหมู่บ้านโคกมงคลนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่แต่ว่าเป็นคอนกรีตกว้างขวางมากๆเลยใช่
กว้างมากเลยนะครับ
ตรงเนี้ยคือทางสาธารณะที่เราขับรถมาเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ ก็คือขับมาไม่กี่ร้อยเมตรเองนะคะ จากถนน นมสามศูนย์สองสาม นะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ เราจะใช้เส้นทางนะคะอ่าแบบเริ่มจะเริ่มสตาร์ทจากโรงเรียนโนนไทยคุรุอุปถัมภ์แล้วก็มาโรงเรียนโนนไทยนะคะ เลี้ยวซ้ายตรงแยกสันเทียถนน สองศูนย์หกแปด นะคะ แล้วเราก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ มาจนถึงวัดสำโรง เมื่อถึงวัดสำโรงแล้วให้เลี้ยวซ้าย ให้เลี้ยวซ้ายนะคะ มาถนนนมสามศูนย์สองสาม
หรือทางไปวัดกะแฮะนั่นเองครับผม
ใช่ ใช่ค่ะเขาเรียกบ้านทรงธรรมนะคะเอ่อ
ใช่ครับ
บ้านทรงธรรมหรือว่าบ้านแกแฮะนะคะ ก็คืออันนี้คนโนนไทยก็จะรู้จักนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบชื่อ ชื่อแบบทางราชการเขาเรียกว่าบ้านทรงธรรมนะคะ เราเข้ามาปุ๊บก็คือจะมีป้ายเลยด้านซ้ายมือเขาเขียนว่าบ้านโคกมงคลนะคะ ให้เราเข้ามาในหมู่บ้านนี้อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มพาคุณผู้ชมดูตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตรงนี้นะคะมันอยู่ถนนสาธารณะที่เข้ามาจากถนนนมสามศูนย์สองสามนะคะ ฝั่งนี้ที่มีต้นไม้สวยๆนะคะ เป็นต้นเฟื่องฟ้า แล้วก็ต้นคูณสวยๆเลยเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้ามปากซอยนะคะ เข้าไปที่ดินที่เราขายอยู่นะคะ ด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็นเพื่อนบ้านเช่นเดียวกันนะคะ ด้านซ้ายมือเพื่อนบ้านเขาจะมีต้นมะพร้าวสูงๆนะคะอ่าแล้วก็อยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าต้นตะโกนะคะ อันนี้หาดูยากมากเลยเป็นต้นซ้ายมือนะคะ แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นถนนหินคลุก ซึ่งกว้างขวางมากๆนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นมีรั้วที่เป็นต้นไม้เป็นแนวอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าหากคุณผู้ชมขอดูพิกัด บางครั้งพิกัดอาจจะยังไม่ได้อัปเดตณปัจจุบันนี้ให้คุณผู้ชมดูจากคลิปนี้ได้เลยนะคะ เราก็ตรงไปเลยค่ะ เข้ามาถนนหินคลุกนะคะ ตรงมาเรื่อยๆ
ใช่
ด้านขวามือนะคะ จะมีเพื่อนบ้านเป็นบ้านสีออกเขาเรียกว่าสีแดงน้ำตาลเนาะประมาณนี้ใช่ไหมคะพี่นัทด้านขวามือนะคะ
ใช่ครับผม ก็ตรงเข้ามาเลยนะครับ
อ่า
ก็ตีไปไม่ถึงแปลงที่ดินนะครับ จากถนนคอนกรีตเนี่ยไม่ถึงร้อยเมตรนะครับผม
ใช่ค่ะไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวรั้วนะคะ อ่า ชัดเจนเลยนะคะ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะคะ เป็นบ้านของเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียง เอาเป็นว่าอยู่ติดกับแปลงที่ดินที่เราขายเลย ตรงนี้นะคะ ปากซอยที่เราจะเข้าไป อ่า ในแปลงที่ดินนะคะ จะมีต้นหว้านะคะ ต้นใหญ่นะคะ สูงๆเนี่ยอยู่ด้านซ้ายมือ
ก็คือจุดสังเกตของปากทางเข้าแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ
ใช่
ก็เป็นต้นหว้าต้นใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงข้ามกับ
ปากซอย
ทางนะครับ ปากทางเข้าไปข้างด้านในเลยนะครับผม
ใช่ ค่ะ แต่ว่าด้านซ้ายอันนี้เป็นเพื่อนบ้านนะคะ จะเป็นบ้านหลังสีฟ้านะคะ อ่า ชั้น ชั้นล่างเนี่ยจะเป็นสีฟ้า ก็จะเป็น เอ่อ บ้านของเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กับเรา แล้วก็ปลูกต้นไม้เยอะมากๆเลยนะคะ ร่มรื่นมาก สำหรับตรงนี้นะคะ ยังเป็นถนนสาธารณะอยู่ ด้านซ้ายมือจะเป็นต้นไผ่นะคะ เป็นต้นไผ่สูงๆเลยนะคะ เราก็เข้ามาใน เอ่อ ถนนสาธารณะนะคะ ที่เป็นถนนดินนะคะ ยังเป็นถนนดินอยู่นะคะ แล้วก็เดินมาเลยค่ะ
ใช่ครับผม
ตรงนี้นะคะ
ก็คือถนนเส้นนี้นะครับ ก็คือตรงไปถึงหน้าแปลงที่ดินของของเราเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ไม่ได้เคลียร์ริ่งนะครับ ก็ระยะทางตีไปประมาณสัก ยี่สิบ เมตรนะครับ ถึงแปลงที่ดินนะครับประมาณการนะครับผม
ใช่ค่ะ อ่า เราเข้ามาเลย
ก็ถนนเส้นนี้นะครับ ก็กว้างประมาณ ห้า เมตรนะครับ กะด้วยระดับสายตาโดยประมาณเท่านั้นนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็ตรงเข้ามาเลยนะครับผม
แล้วก็มาเจอต้นข่อย อันนี้จะเป็นต้นข่อยด้านซ้ายมือนะคะ เราก็เข้ามาตรงนี้เลยนะคะ ก็จะมาเป็น อ่า อาณาเขตของแปลงที่ดินที่เราขายอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้จะมีต้นกล้วยของเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็จะมีต้นมะพร้าวด้วยนะคะ เป็นของเพื่อนบ้านค่ะ เป็นแปลงที่อยู่ติดกับเรา ส่วนนี้ก็คือเป็นที่ดินที่เราขายนะคะ
ว้าว
ถึงแล้ว
พื้นที่เราแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เนื้อที่นะครับ สองงานกว่าเลยนะครับผม
ใช่ แปลงนี้เนื้อที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสี่ ตารางวานะคะ สองงาน เจ็ดสิบห้าจุดสี่ ตารางวานะคะ เป็นที่ดินที่อยู่บ้านโคกมงคล ตำบลสำโรง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นดินสีดำแบบนี้เลย ดินดีมากๆนะคะ เป็นดินแบบสำหรับเพาะปลูกได้เลยนะคะ แล้วก็พื้นดินนะคะจะเป็นเนินสูง อ่า อันนี้ไม่ใช่ที่นานะคะ เขาเรียกว่าที่สวนที่พร้อมปลูกบ้านเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเข้ามาชมตรงกลางแปลงที่ดินกันนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ที่ที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่กลางชุมชนนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นที่ดั้งเดิมนะครับ เป็นที่สวนนะครับ
ใช่ค่ะ
สูงนะครับ ก็เหมือนถมแล้วนั่นเองนะครับผมสูงแล้วก็เป็นดินดำนะครับ
ใช่ ค่ะ
ก็ดูผลหมากรากไม้ในตรงนี้ก็อุดมสมบูรณ์เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ขนาดช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหน้าแล้งนะครับ
ใช่ หน้าแล้ง
หน้าแล้งนะครับ
ถูกต้อง
ก็ยังเห็นพืชพันธุ์นานาอยู่นะครับผม
ค่ะ เดี๋ยวมาอยู่ตรงนี้ดีกว่า อ่า เรามาด้านซ้ายของแปลงที่ดินก่อนนะคะ อ่า นี่นะคะ ด้านซ้ายของแปลงที่ดินนะคะ จะเป็นแนวรั้ว ของเพื่อนบ้านนะคะ เอ่อ ของเพื่อนบ้านเนี่ยจะปลูกเป็นต้นขี้เหล็กเป็นแนวรั้วเลย แล้วก็มีต้นฟอกอากาศเต็มเลยนะคะ ด้านซ้ายมือ อ่า ตรงนี้นะคะ ลักษณะรูปแปลงที่ดินหากคุณผู้ชมนะคะ อยากจะเห็นรูปแปลงที่ดินก็ add ไลน์นะคะ add ไลน์เบอร์ ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดแปด นะคะ เพื่อที่จะขอดูรูปพิกัดแปลงที่ดิน แต่มันจะบอกก่อนว่าแปลงที่ดินแปลงนี้ไม่ใช่ที่ตาบอดนะคะ มีถนนสาธารณะเข้ามาจนถึงแปลงที่ดิน แต่ว่าถนนสาธารณะยังเป็นถนนหินคลุก แล้วต่อด้วยถนนดินธรรมดาอยู่นะคะ หากคุณผู้ชมนะคะที่ซื้อที่ดินแปลงนี้แล้ว แล้วไปปลูกบ้านนะคะ เอ่อ เมื่อแบบอบต.มีงบในการพัฒนาเขาก็อาจจะมาทำคอนกรีตให้เราได้นะคะ ในอนาคตค่ะ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็คือรูปแปลงสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเราขายถูกมากนะคะ ราคาถูกมากๆ แปลงนี้นะคะ ไม่ติดภาระใดๆเลย หากคุณผู้ชมสนใจที่จะเป็นเจ้าของแปลงนี้นะคะ โทรหาแหม่มได้เลยนะคะ หลังจากดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ โทรได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดแปด นะคะ หรือว่า add ไลน์ ไอ ดี นะคะ ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดแปด นะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเรา ชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ แล้วช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า NW Real Estate เจ็ดแปด นะคะ สำหรับที่ดินแปลงนี้แหม่มจะบอกว่าเจ้าของเพิ่งลดราคาให้นะคะ เพราะตอนแรกไม่ใช่ราคานี้แน่นอน เป็นราคาที่มากกว่านี้นะคะ เกือบเท่าตัว แต่ว่าตอนนี้คือลดราคาพิเศษนะคะ จากที่พี่นัทพิมพ์ไว้แล้วใช่ไหมคะ พิมพ์ราคาแจ้งแล้วเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราพิมพ์ราคาแจ้งไว้ได้ใต้คลิปนะครับแล้วก็พร้อมพิกัดนะครับหากสนใจก็นัดอ่าดูแปลงที่ดินได้ด้วยกันเลย้นะครับผม
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ได ใช่ค่ะแต่ว่าแปลงนี้เดินทางมาง่ายมากๆเลยนะคะ ก็คือมาถึงวัดสำโรงนะคะ เลี้ยวซ้ายมาถนนนมสามศูนย์สองสามนะคะ แล้วก็เข้ามา เอ่อ ในหมู่บ้านโคกมงคลนะคะ ก็นิดเดียวเองนะคะ ก็จะเจอแปลงที่ดินแปลงนี้แล้ว แต่ว่าณตอนนี้นะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ก็จะมีต้นกล้วย มีต้นกล้วยนะคะ มีต้นกล้วยแล้วก็จะมีต้น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะพี่นัท กฐินเนาะ เยอะมากนะคะ ในแปลงที่ดินนี้จะมีต้นกล้วยแล้วก็ต้นกฐินเยอะมากๆเลยนะคะ คือยังไม่ได้ clearing นะคะ แต่ว่าจากที่เราดูแบบนี้ก็คือเราเห็นได้เลยว่าดินดี เพราะปลูกอะไรก็งามนะคะ เหมาะกับการปลูกบ้านนะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจโทรหาแหม่มได้เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่นัทพาไปดูแนวเขตตรงนู้นเนาะ
ได้ครับผม
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวตามมาเลยนะคะ
ตามมาเลยนะครับก็
มาด้านซ้ายก่อนดีกว่า
รูปแปลงที่ดินนะครับเป็นรูปอ่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผมสวยงามเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้า clearing แล้วก็สวยงามนะครับ
ค่ะ
อ่าแปลงที่ดินเนี่ยดูง่ายนะครับเพราะว่ามีแนวเขตชัดเจนนะครับผม
ใช่นี่ ต้นฟอกอากาศเยอะมาก
นะครับ
แล้วก็ต้นขี้เหล็กนะคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่อ่าด้านอ่า
ซ้ายมือ
ซ้ายมือของแปลงที่ดินนะครับตรงนี้คือจุดของ
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าหัวแปลงที่ดินก็ได้นะครับ หัวแปลงที่ดินนะครับผม
ค่ะ
เนื่องจากว่าทางสาธารณประโยชน์เนี่ยเข้าด้านข้างแปลงนะครับผม
ใช่ อืม
ตรงนี้ก็ติดกับ
ถูกต้อง
ชุมชนนะครับ ติดกับเพื่อนบ้านนะครับผม
ค่ะ แล้วก็ด้านซ้าย อา ด้านขวามือเนาะ ด้านขวามือเนี่ยจะเป็นต้นข่อยนะคะ แล้วเขาก็จะมี เอ่อ หลักเขตชัดเจนเลยนะคะ อันนี้เราก็ดูง่าย ๆ ค่ะ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมแบบ อ่า ซื้อแปลงนี้เสร็จแล้วนะคะ ต้องการมาพัฒนานะคะ มา clearing เนี่ย ก็จะเห็นรูปแปลงที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราขายตามสภาพเดิม ๆ เลยนะคะ อ่า อันนี้ราคาเราแบบถูกอยู่แล้วนะคะ เราขายถูกอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
ลูกค้าทุกท่านนะครับ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เรานะครับ เพื่อขอรูปแปลงนะครับ
ใช่ค่ะ
ขอพิกัดนะครับ
ค่ะ
ได้โดยตลอดเวลาเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครั่บ
ใช
อยู่กลางชุมชนราคาถูกนะครับ ราคาถูกมากๆเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ นี่นะคะ ด้านหลัง ด้านหลังฝั่งขวามือของแปลงที่ดินนะคะ เขาจะมีรั้วลวดหนาม แล้วก็จะมีแนวเขตปักเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า ทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ สนใจที่ดินแปลงนี้โทรหาแหม่มนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ หรือว่า แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดค่ะ แล้วก็ช่อง YouTube ชื่อช่องว่า NW Real Estate เจ็ดแปด นะคะ ภายในแปลงที่ดินนะคะ นอกจากมีต้นกล้วย ต้นกฐิน แล้วก็ยังมีต้นรักด้วยนะคะ คุณผู้ชมก็คือ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ บ้าน หมู่บ้านก็ชื่อเป็นมงคลนะคะ ชื่อบ้านโคกมงคลนะคะ ในแปลงที่ดินก็มีต้นรักด้วย แล้วก็มีต้นกล้วยนะคะ คือชื่อเป็นมงคลทั้งนั้นเลยนะคะ สนใจที่ดินแปลงนี้โทรหาแหม่มนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับคุณแหม่มครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมเรามาถึงณช่วงเวลานี้นะครับ หากสนใจที่ดินแปลงนี้ก็โทรหาเราได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ลูกค้าสามารถชมคลิปเต็มนะครับของเราได้ที่นะครับช่อง YouTube นะครับ NW Realestate เจ็ดแปด นะครับ แล้วก็ชมข้อมูลอสังหาเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับ วันนี้นะครับผมและคุณแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ